Morning นะคะทุกคน เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยค่ะ อีหมวยนี่ไม่รู้คืออะไรนักหนา วิ่งไปวิ่งมากระโดดไปกระโดดมาทั้งคืนเลย ลูกใครอะ
อืม
แสบมากเลยเราอะหืม เดี๋ยวก็จะ ลุกไปอาบน้ำแต่งตัวไปกินข้าวนะคะ แล้วเดี๋ยว จะไปดูเขามีให้ ล่องแพให้พายเรืออะไรกัน ไปค่ะ เตรียมพร้อมไปปล่อยนะคะ
สู้เหรอ เอานี้ปล่อย
ไม่อยากไปเที่ยวเหรอลูก กำลังจะเดินไปกินมื้อเช้านะคะ ตอนแรกก็ว่าจะจูงสายจูงอย่างเดียวเนี่ยแหละ แต่คือสรุป โวยวายนะคะ แม่จ๋าก็อุ้มไม่ไหวนะคะ แม่จ๋าท้องอยู่นะคะ ก็เลยใส่กระเป๋ามาเลย นั่งข้างนอกกันดีกว่านะคะ จะได้ชมวิวด้วย ตัวนี้ใหญ่ไปไหม นี่ดีกว่า ไปนั่งโต๊ะนี้กันดีกว่า
ตรงนี้ไม่น่าจะมีใครมาแย่งเรา
<laughs> ตอนนี้ที่พัก
เหมาเลย
มีแค่ ครอบครัวเรานะคะ กับแมวอีกสองตัวนะคะ
ไว้ตรงนี้โดนแดด
พอออกมาจากกระเป๋าก็คือเงียบเลย เมื่อกี้ยังโวยวายอยู่เลย
หิมะตก
บารอนบอกว่าผมไม่ใช่หมานะครับ จะมาล่ามผมอย่างนี้ได้ยังไง
มานี่หน่อย เดี๋ยวไปไหนลูกคือ น้องตก
เป็นแมวที่ไม่กลัวอะไรเลยสองคนนี้ ไม่กลัวแบบไม่กลัวจริงๆ ไม่มีการมุดการหลบการอะไรทั้งนั้น มีแต่ความอยากรู้อยากเห็นนะคะ เดินวนเดินไปรอบเลย คนนี้ก็คือมีเสียงนำไปด้วย ไปไหนก็มีเสียงด้วยตลอด นั่นแหละ อย่างเงี้ยแหละ พ่อจ๋าทำเหมือนเป็นเป็นลูกหมาเลยนะคะ ดูพ่อจ๋าเขาล่ามไว้นะคะ
รอกินข้าวเสร็จก่อนลูกเดี๋ยวไปเดินเล่น
อยู่ในตะกร้าก็โวยวาย <laughs> เสียงบายูเย็น เย็นเท้า เย็นเท้า
ห่างจุกตูดแล้วหนู
นางไม่เคยเดินพื้นอย่างนี้ไง มื้อเช้านะคะ นี่สั่งเป็นข้าวต้มไปแล้วก็มีสลัด อันนี้ของพ่อตานะคะ ส่วนอันนั้นก็คือ เนื่องจากอยู่ตรงนั้นแล้วเดินไม่หยุดนะคะ ก็เลยต้องมาอยู่ในกระเป๋าแทนนะคะ ว่าไงคะ
อุ้ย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 
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงจะเสร็จแล้วจะกินเสร็จแล้วแป๊บนึง
หิวข้าวอ่ะลูก
เพิ่งกินมาเอง เมื่อเช้ากินทั้งเช้ากินทั้งคืนเลย เสียงกินแจ๊บแจ๊บแจ๊บแม่ไม่ได้นอนเลยล่ะ นางอาจจะบอกว่ารำคาญก็ได้นะ รำคาญตัวข้างๆอ่ะ
ขึ้นกับลูก หน้าหนูอ่ะ
<laughs> พามาพักผ่อนไง สนุกไหมลูก พ่อต่อทำเสียงเวอร์มากแค่อุ้มบาลอน ตอนนี้นะคะก็กำลังพี่เขากำลังขับพาไปล่องแพนะคะ ต้องให้เจ้าถิ่นนำทางนะคะ เพราะว่าถนนค่อนข้างขับยากนิดนึง นี่ก็พาบารอนมานะคะ แต่ว่าบายูไม่ได้มานะคะ เพราะว่าบายูซนมาก มาแล้วมาล่องแพกันนะคะ กว่าจะมาถึงก็คือลุ้นมาก ถนนแบบว่าสุดยอด
ครับ
สวัสดีค่ะ นี่ทั้งแพทั้งเรือเลย อันนี้ล่องกี่นาทีเหรอคะ
แล้วแต่ลูกค้าเลยครับ
อ๋อ
ร้านนี้จะเรือพายครับ
อันไหนง่ายกับคนท้องสุดคะ
นี่ง่ายกว่าครับ
สามสี่สิบ
อันนี้ <laughs> อ่า
ครับผม สบายสบายครับร้านนี้จะง่าย
อืม
พี่ผู้ชายทิพย์คนเดียวก็ได้
อืม
พี่ผู้หญิงนั้นอย่างเดียวพอครับ
อันนี้ฟรีนะคะ เป็นบริการของทางรีสอร์ทเขานะคะ ก็ต้องใส่ชูชีพเป็นก่อนนะคะ มีชูชีพแมวไหมอะ อ่ะบารอนไปลอยน้ำแล้วนะคะ
ผู้หญิงนั่งหน้าครับ
อ่ะเราต้องนั่งหน้านะคะ ตอนนี้นะคะ พาบารอนมาล่องเรือแล้วนะคะ ไม่มีความกลัวใดๆเลย ลูกชายแม่เก่งที่สุดเลย จริงๆที่เขาจะมีผ้าใบเนี่ย แบบว่าถ้าน้องหมาน้องแมวไม่ค่อยกลัวนี่เขาก็จะให้อยู่ตรงนี้กันนะคะ แต่ว่าลูกชายเรา เก่งเก่งแค่บนตักแม่นะคะ อยู่บนตักแม่แล้วเก่ง โอ้ยนี่พ่อแมวเราปั่นมาไกลมากเลยนะเนี่ย อ้าว เมื่อกี้ยังชมว่าเก่งอยู่เลย ทำไมมามุด มามุดกางเกงแม่แล้ววะลูก เริ่มชิลขึ้นแล้วนะคะตอนนี้ แต่ก็ยังไม่กล้าลงจากตักแม่นะคะ ไม่เป็นไรลูกไป ตัวหนูนิดเดียวเองแค่หกโลเองแม่อุ้มไหว นู่นเขาน่าจะเป็นที่พักเหมือนกันนะ โอ้อยู่แบบว่าริมน้ำสุดๆเลยอะ พนันดูสิลูกที่พักเห็นไหม
ก็คือ โดนแม่แมวหลอกมาออกกำลังกายนะครับ
พาลูกมาเที่ยวไง พ่อแมวสู้ๆปั่นต่อไปแล้ว
ขาออกมาไม่เท่าไหร่ทุกคน แต่ว่าขากลับมันถีบสวนน้ำอ่ะ คือเมื่อยมากเลยตอนนี้
บาลอนชอบเลยเห็นไหมเนี่ย
นี่นะครับทุกคนบอกว่า ใครพาน้องหมาน้องแมวมาแนะนำให้เช่าลำนี้นะ จริงเรียกว่าเช่าก็ไม่ได้เพราะว่า
เขาฟรีอ่ะ
เขาไม่ใช่เขาไม่ได้คิดค่าบริการ ก็จะมีผ้าใบสองฝั่งอย่างนี้เห็นไหม วางของก็ได้ให้น้องหมาน้องแมวนั่งก็ได้นะ แล้วก็ มันไม่ต้องใช้ไม้พายจะเป็นแบบ ใช้ ใช้แรงถีบเอา แล้วก็อู้หู
พ่อ พ่อหมุนเรือไปไหนพ่อ
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวล่มหล่น แล้วก็หมุนเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไงใกล้ๆกันมีแค่นี่อันนี้อันเดียว หมุนซ้ายก็เลี้ยวซ้ายหมุนขวาก็เลี้ยวขวาคุมง่ายมากเลย แต่ว่าเมื่อยขา เพราะว่าตอนนี้มีแค่พ่อแมวที่ถีบ <laughs> แม่แมวถีบไม่ได้เป็นคนท้อง อุ้ยจุยลม ปลอน หน้าไม่จอยเลย
พามาเที่ยวลูกยิ้มหน่อยเร็ว
ถ้าใครมาแนะนำให้ออกมา
มาเช้าๆหน่อยก็ดีเย็นๆ
พายเล่นมาเช้าๆก็ดีครับแดดจะได้ไม่แรง เดี๋ยวพ่อแมวขอ หยุดถ่ายไปกลับเรือก่อนนะครับเดี๋ยวหลง
เป็นไงมั่งไปล่องเรือเป็นไงมั่งเราอะ ไม่จอยเลย ไม่ชอบน้ำไม่เอาแล้ว ไม่เอาเรือแล้วเนาะลูกเนาะ
โอ้โห
สำหรับที่นี่นะคะ ทอสีกาญจนบุรีนะคะ ใครที่อยากจะมาพักผ่อนก็มาแบบมาได้เลย หรืออยากจะพาน้องหมาน้องแมวมาก็ที่นี่ก็เป็นตัวเลือกที่ถือว่ามี activity ให้ทำเยอะดี อาหารเช้าก็อร่อย <laughs>
วิวสวยมากเลยทุกคน
วิวสวยมาก ที่นี่นะคะ เราประทับใจก็คือห้องอะสะอาด ห้องมีความสะอาด แต่ว่ากลางคืนยุงจะเยอะหน่อยนึง
ก็เป็นป่านะปกติ
ใช่ แล้วเหมือนเขารู้นะว่าแบบมีแมวมีทรายแมวอะไรเงี้ย ก็คือมีไม้กวาดให้ด้วยชอบมาก <laughs> กลางคืนก็คือไม่มีห้องแยกน้องหมาน้องแมวนะคะ น้องแมวน้องหมาใครซนก็ทำใจนะคะ เตรียมใจรับกรรมเลยนะคะ แต่ว่าแอบไม่ชอบตรงที่ห้องแบบมันไม่ค่อยมืดสนิทเท่าไหร่ ตอนนอนจะมีแสงจากข้างนอกเข้ามาอยู่นะคะ แต่ว่าตอนเช้าตอนเย็นบรรยากาศดีมาก ตอนที่ไม่มีแดดอะ อากาศดีมากเลย สำหรับห้องนี้นะคะจะอยู่ที่ราคาประมาณ หกพัน บาทนะคะ แต่ว่าอันนี้เรามาวันธรรมดานะคะ ยังไงก็ลองเช็คราคาก่อนมาอีกทีนึงนะคะ ที่สำคัญเลยคือพนักงานบริการดีมาก เราชอบมากเลยพนักงานก็คือใส่ใจมากเลย คอยถามคอยอะไรตลอดเลย และพนักงานก็ชอบบารอนมากเลย
มาอยู่
แล้วก็เขาขำบายูกันเรื่องความซนนะคะ เพราะว่านางซนจริงๆ
ลงหลังคาไม่ได้ลูกห้ามเหยียบ
ไปค่ะ เดี๋ยวต่อไปจะไปแวะคาเฟ่ก่อนกลับนะคะ ไปกินขนมกันก่อนกลับไปลูกไป ถึงแล้วนะคะ บรรยากาศดีแต่ว่าแดดร้อน นี่นะคะ ใครที่จะพาน้องหมาน้องแมวมาก็ต้องอยู่โซนด้านนอกแบบนี้นะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ร้อนมากนะ มาแล้วพ่อ ทำไมต้องเอากระเป๋ามาด้วยอะคนนั้นอะ
เดี๋ยวเป็นแผล ไม่ใช่บายูเป็นแผลนะ
<laughs> โวยวายจังแล้วอะ
ชื่อร้านว่า Coffee ใช่ไหม Coffee Coffee Bar เนาะ เป็นแบบ Pet Friendly นะครับ ก็คือพาน้องแมวมาได้ น้องหมาน้องแมวมาได้ พาติดหน้าแม่แมวด้วย แต่ไม่เป็นไร แต่ว่าเขาไม่ให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้าไปข้างในนะครับทุกคน ถ้าเกิดว่าจะพามา ข้างหน้าก็จะมีแบบว่าสนามหญ้าโล่งๆเลยให้น้องหมาน้องแมววิ่งเล่นได้ แต่ว่า น่าจะไม่ให้วิ่งนะครับ เพราะว่าร้อน แดดแรงมากเลยวันนี้ อ้าว แล้วทำไมปายูได้ลงไปข้างล่างแล้ว
ไม่ได้ให้ลงไปเลย นางลงไปของนางเอง อันนี้ก็จะเป็นพวกเมนู coffee ป่ะ กาแฟ แม่แมวกินกาแฟไม่ได้นะคะ เพื่อตัวเล็กในท้องนะคะ ก็จะมีชา มีชาเขียวด้วย แล้วก็เมนูพวกสมูทตี้ วิสตรอเบอรี่มิลเชคน่ากินอ่ะ มีช็อกโกแลต พวกเมนูนมก็น่ากินนะ มีเมลอน เมลอนนมปั่น เออ มีคน มีคนแบบว่าพากย์เสียงแมวให้อีกแล้วอะ ขี้บ่นจังเราอ่ะ ขี้บ่นจัง
ร้อนนะลูก นะแหกแหก ดูนะครับคน งานก็ต้องทำ รูปแม่แมวก็ต้องถ่าย
เอาผอมๆนะ ให้ดูไม่เหมือนคนท้องนะ
ทำยังไงอะ
ขนมมาแล้วนะคะ มาเติมความหวานหน่อย น่ากินไหม แดดร้อนมากเลย ตอนแรกว่าจะพาแมวเดินเล่น เห็นแดดแล้วถอดใจเลยค่ะ แค่นี้พวกแมวจีนก็ลิ้นห้อยละ
จริงๆมันนี่มีอีกตึกหนึ่งแต่ว่ายังไม่ได้ถามเหมือนกันว่าเป็นตึกอะไร แล้วก็ห้องน้ำอยู่ทางนู้นครับ ถ้าอากาศดีน่าจะมานั่งข้างนอกมาเลยเนาะดูดิ สนามหญ้าสวยมากเลย นู่นคนสวย ลิ้นห้อยเป็นหมาเลยลูกฮะ ร้อนนะ ฮะ
ลมเย็นนะ
พอร้อนก็คือหน้าเหมือนเดิม ดึง
บ๊ายบาย ไปแล้ว ไม่จับด้วย
อ้าว